สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับผมกับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็มีรถมินิ sidecar นะฮะ มานำเสนอกันอีกแล้ว ตัวนี้มีชื่อว่า Toyota Starlet นะครับผม ep71 รถสวยมากนะคันนี้บอกก่อน เดิมทุกอย่างหมดจด สีบางๆคมๆสันเสริญสวยงามนะครับ ทะเบียนสวยด้วย 2225 โอเคกขกไก่ขอไข่อ่างทอง เป็นรถคุณป้านะฮะใช้งาน ก็แบ่งให้ลูกให้หลานใช้กันต่อไป รถน้อยมือมาก สันเสริญสวยงาม ล้อแม็ก toyota นะฮะ ยางนุ่มๆเลย เอาไปจัดทรงหน่อยจะหล่อกว่านี้ ตัวนี้สไตล์แบบว่ารถใช้งานนะฮะ สีสันสวยงามเลยครับ มีตรงนี้นิดหน่อย เดี๋ยวเราดูสีกันนะฮะ ตัวนี้มีรอยหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นรอยตรงสันมีสีตรงนี้นิดหน่อยนะฮะ เริ่มมีรอยนะ น่าจะเป็นรอยขีดข่วนอะไรมาสักอย่าง นิดหนึ่ง แต่รถบอกเลยว่าบางครับ บางเจี๊ยบ เหลี่ยมคมนี่ดูครับ ดูสันคม 3 สันนะ สวยครับ นี่ครับ จุดเล็กๆน้อยๆ 1 สัน 2 สัน 3 สัน 4 สัน เดิมมาก ภายในก็หรูหรามาเห่ากันเลยทีเดียวเชียว การขับขี่เดี๋ยวเราขับขี่ให้ชมกัน ตัวนี้เป็นระบบเบรกดิสหน้านะครับผม ดัมหลัง กันชนด้านหลังมีรอยนิดหน่อยนะครับ น่าจะโฉบเฉี่ยวมา เอาไปก็ไปเก็บงานนิดหน่อย เอาสีดำพ่นได้ครับ เราขายกันในราคาพิเศษด้วยนะ ตัวนี้เครื่อง 1.3 ลืมบอกเครื่องยนต์เลย เครื่อง 1.3 เป็นหัวฉีดแล้วด้วย เขาเรียก 4E นะ ดูหลังคา นี่ฮะ เดิมๆจะมีสันอยู่ 3 เส้นนะครับ 1 2 แล้วก็เส้นคิ้วอีก 1 นะฮะ เงาเป็นกระจกเลยครับดู ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาด้วย ชิวท้ายหายากนะ ไม่ค่อยมี โลโก้เป็น3ห่วงแล้วฮะตัวนี้ โดยรวมรถสวยนะครับ ตรงนี้มีรอยขีดข่วนนิดนึง คันนี้บอกเลยยังไม่ได้อาบน้ำมานะฮะ ยังไม่ได้ล้างมา แต่ไม่บุบนะครับ เป็นรอยขีดเฉยๆ สันยังสวยมีเสน่ห์ รถมีเสน่ห์ฮะ จะเป็นรถบางๆนะครับ มองดูดีมีสไตล์ มา เดี๋ยวมาดูหน้าเล่มกัน ทะเบียนภาษีพรบ65ธันวานะ เดือนธันวา ก็ตัวนี้ รหัส ep71 นะครับผม เครื่องยนต์ 4E เปลี่ยนมาแล้วหน้า 18 จะแจ้งบอกไว้ ภาษี 65 ตรงนะครับ ไม่ได้ต่อนอกใดๆทั้งสิ้น แล้วก็นี่ฮะ ในการเปลี่ยนคู่มือเป็น 2E เป็น 3E เป็น 4E นะครับ โอเค เรียบร้อยหมด ระบบไฟใช้งานได้ทั้งคัน เดี๋ยวมาดูภายในแล้วก็ห้องเครื่องกันดู วันนี้มืดนิดนึงนะครับ ถ้ารูปภาพเพิ่มเติมภายในก็ให้ลูกค้าทัก inbox มาหาผมก็ได้นะครับ เบาะจะเป็นคราบๆนิดนึง ไม่ได้ซักมานะครับ รถคนมีอายุใช้นะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ใครรู้จักเครื่องตัวนี้ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ เป็นรถ 1,300 ซีซีนะฮะ เครื่องรหัส 4E 4E นี่คือก่อน 4A นะครับ ห้องเครื่องของเราก็ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ <laughs> ล้างให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้พอดีคาแคร์หยุดนะครับผม สันเสริญสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยดู ถือว่าโอเคอะฮะ เครื่องเชียงกงวางใหม่ๆเลยนะครับ สันสวย ครับผมมาลองการขับขี่กัน จะมืดละ ดูเบาะหลังกันก่อน นี่นะครับ cockpit นะครับผม Starlet 1.3 XL ชืบ คันนี้พิเศษแถม power ไป มี power แล้วลำโพงคู่หลังให้นะครับผม ก็ โอเคเลยฮะ ภายในก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวขอ รูปภาพเพิ่มเติมได้นะฮะ สำหรับคนที่ดูภายใน คนจะดูภายในขอรูปภาพเพิ่มเติมได้พอดี วันนี้ถ่ายกันมืดไปนิดนึง ไม่มีตากล้องด้วยนะครับ มาเดี๋ยวลองขับขี่ให้ชมกันดีกว่า ก่อนที่จะมืดนะครับ ก็ โอเค มีวัดรอบใช้งานได้แอร์เย็นมาก อ้าว โอ้ ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวขอปิดเสียงไปก่อนนะครับ ก็แอร์เบานิดนึงโอเค ไฟสูงต่ำใช้งานได้ ไฟเลี้ยวซ้ายใช้งานได้เลี้ยวขวาใช้งานได้พามา ใช้งานได้นะครับ รถติดฟิล์มนะครับมืดไปนิดนึงครับ ลองช่วงล่างกันแล้วการขับขี่ ถือว่าขับสนุกมากเลยผมบอกเลย ขับจี๊ดจี๊ดพุ่งพุ่ง ว้าว ถึง โอเค ลง เดี๋ยวเราจะเป็นทางขรุขระกันหน่อยวันนี้ ช่วงล่างซ้ายขวาถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองเลี้ยวขวาให้ดู เลี้ยวขวาเพลาขับไม่ดังนะครับเลี้ยวแบบสุดๆเลยนะครับ อ้าว ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ซ้ายสุดก็ไม่ดังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ลองขึ้นลูกระนาดกันดู ลูกระนาดเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าช่วงล่างมีดังบ้าง มันอาจจะเป็นเนี่ยฮะเดี๋ยวลองนะครับ ตึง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 นะฮะ จะดังท้ายลำโพงด้านหลังนะครับ ก็คือ power มันหนักนะครับมัน จะสะเทือนนิดนึงต้องไปหาจุดยึดดีๆนะฮะ โอเค ก็พยายามใส่เกียร์ให้ <laughs> อย่าวืดเกียร์อย่างผมนะฮะพอดีผมใช้มือเดียว ถ้าเกียร์เบาหรือรอบเบารถก็จะสั่นนิดนึงนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานโอเคนะฮะ คล่องตัวเหยียบพุ่งๆกันเลยครับ โอเค อึ๊บ อึ๊บ แอร์เย็นเพลงเพราะกันเลยทีเดียวเชียว วันนี้ไม่มีคนถือกล้องให้นะฮะ ก็จะขับรถลำบากนิดนึงเกียร์ธรรมดาด้วย ถอยหลังโอเคมีเสียงป้ายทะเบียนสั่นด้วยหน่อยหนึ่งครับด้านหลัง ฟืบ พวงมาลัยถือว่าไม่หนักนะครับ นี่ไม่มีระบบ power แต่ว่า คุณป้าได้ใส่ พวงมาลัยซิ่งมา ก็เป็นพวงมาลัยเบาๆเลย เป็นทดรอบนะครับ เบรกมือใช้งานได้นะครับ ถ่ายกันมืดไปนิดนึงครับวันนี้โทษทีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูไฟหัวเก๋ง โอ้ไฟหัวเก๋งยังใช้งานได้นะครับ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นวิทยุเดิมๆก็ยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวขอรูปภาพเพิ่มเติมมาได้นะฮะในไลน์ได้เลย ในราคาพิเศษนะฮะคันนี้ 59,000 บาทเท่านั้นเอง เอกสารชุดโอนครบพร้อมโอนนะครับผม โอเคยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พิมพ์หาเราง่ายๆเลยก็คือพิมพ์ว่ารถบ้านบอสภาษาไทยใน YouTube นะฮะขึ้นเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ